วันนี้เนี่ยเราอยากจะถกปัญหาของสังคมนะน้องเช็ค
ครับ
เราก็เลยจะมาคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดนึงในฐานะที่อยู่คนละเจเนอเรชันเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น Gen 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 X นะ น้องเช็คนี่เรียกว่า Gen อะไรเนี่ย
เป็นกึ่งกึ่ง Gen Z Gen Gen Z เขาบอกว่าสูงสุดก็คืออายุยี่สิบห้าครับซึ่งเช็คเกินมาแล้วครับ
Gen Z เกินมานิดนึงนิดเดียว
นิดนึงครับ
อ๋อ Gen Z แล้วมัน Gen อะไรอีกอะ
Gen Y ครับ
อ๋อ คือจริงๆน้องเช็คก็ถือว่ามีแกปอยู่เยอะพอสมควรเนาะ
ครับ
ทีนี้เรากำลังมาถก เพราะว่ามันมีการวิจัยอะน้องเช็ค ที่เขาทำผลวิจัยมาแล้วก็เป็น Talk of the Town กันอยู่พักหนึ่งเลยนะคะ เราก็เลยเอามาถกกันต่อเพื่อ เอ่อ ประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราเนาะ ในฐานะที่คนที่อยู่ในวงการในเรื่องของการลงทุน การเงินการลงทุน
ครับ
ซึ่ง เอ่อ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะต่อเนื่องจากผลวิจัยนั่นแหละ บอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนวิชาลูกเสือเนี่ยเป็นวิชาการเงินการลงทุนให้กับ เอ่อ เด็กในประเทศไทยเนี่ยจะดีกว่าไหม
ครับคือคือส่วนตัวนะครับเช็คเนี่ยไม่ได้เรียนลูกเสือครับเพราะว่าไปเรียนที่ต่างประเทศมาแต่ว่าสำหรับวิชาเรื่องการเงินการลงทุนนะครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ
ค่ะ ที่ควรจะมีเนาะ
ครับ
เอา เอาเป็นว่า เอ่อ พี่ลีในฐานะที่มีลูกสองคนนะ เอ่อ เรียนทั้งไม่ใช่ลูกเสืออย่างเดียวนะน้องเช็ค ผู้หญิงนี่เขาก็เรียนเนตรนารีนะ ไม่รู้น้องเช็คจะรู้เรื่องนี้ไหม ค่ะ
ครับ
ทีนี้มันมี มันมีเรื่องตลกหลายอย่างมาก เลยต้องมาเล่าให้ท่านผู้ชมที่ไม่เคยมีลูกเรียนลูกเสือ หรือว่าไม่เคยมีลูกเรียนเนตรนารีนะคะ หรือว่า เอ่อ อย่างน้องเช็คอย่างเงี้ยที่ไม่เคยมีประสบการณ์นะ มันไม่ใช่แค่ลูกเสือเนตรนารีนะ ที่เขาบอกว่ามันควรจะเปลี่ยนเป็นวิชาการเงินการลงทุนเนี่ย คือกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ อันเนี้ยมันเสียเวลาเยอะมากเลยนะคะ สาม สามเรื่องเนี่ย เอ่อ เอา เอาเรื่องง่ายๆก่อนกิจกรรมหน้าเสาธง เอ่อ น้องเช็คเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาเนี่ยมีไหม
โรงเรียนอินเตอร์ไม่สำหรับของเช็คไม่มีครับ
ไม่มีอ่าของลูกพี่ลีก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกัน
ครับ
คือเรียนโรงเรียนไทยด้วย แล้วอินเตอร์ด้วย สิ่งที่เราเจอระหว่าง เอ่อ โรงเรียนอินเตอร์โรงเรียนไทยคือ ถ้าเป็นโรงเรียนอินเตอร์เนี่ย เขาเข้า เจ็ดโมงสี่สิบห้า เขาก็เรียนเลยน้องเช็คเหมือนกันใช่ไหม
ครับต้องนึกนิดนึงครับมันผ่านมานาน
ผ่านมานานจะลืม เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าในส่วนของลูกพี่ลีที่เขาเรียนอยู่อะ
<laughs> เริ่มลืม
เขาก็คืออย่างนี้แหละ ก็คือเขา เขาเรียนกันในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า เขาก็จะออกบ้านกันประมาณ หกโมงครึ่งที่บ้านนะ ออกโมงครึ่ง แล้วก็เรียนเลย แล้วก็จบไวอะ สามโมง สามโมงก็กลับบ้านแล้วทีนี้ตัดฉากมาตัดฉากมา
อืมครับ
<laughs> เด็กไทย เด็กไทยเนี่ย ทุกวันนี้นะ ลูกยังเรียนอยู่นะ ก็คือ โอ้โห ตื่นเช้ามากน้องเช็ค ชีวิตโหดร้ายมากสำหรับแม่
ครับ
สำหรับมนุษย์แม่นะคะ คือตื่นตีห้าครึ่ง ตีห้าสี่สิบห้า แล้วก็ เอ่อ ลูก ลูกก็พอออกบ้านเอาลูกไปส่งเนี่ย เอ่อ ถึงโรงเรียนนะคะ เดินทางก็สักประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาที ถึงชั่วโมงนึง ถึง สอง ชั่วโมง แล้วแต่การจราจร เอา เอ่อ โดยเฉลี่ยเฉลี่ยเราก็จะถึงที่ ที่โรงเรียนเด็กอะนะคะ ประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ แล้วเราก็ต้องมี เอ่อ เข้าโรงเรียนก็จะเข้า เราก็จะทานอาหารกันอย่างเร่งรีบเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปโรงเรียนเนี่ยประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า ค่ะ เจ็ดโมงสี่สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธง
ครับ
<laughs> ค่ะ กิจการหน้าเสาธงคืออาจารย์เขาก็จะมาประกาศให้เด็ก อ่า นักเรียนสวัสดี นักเรียน อย่างโน้นอย่างนี้ เด็กก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็ไม่รู้หรือเปล่า
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือถ้าไม่ฟังไม่ได้นะ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเรื่องสำคัญเขาจะบอกตรงนั้นไง แต่ถ้าเป็น อ่า ตัดฉากมาตอนลูกเรียนอินเตอร์เนี่ย ซึ่งพอดีลูกเรียนทั้งสองอย่างนะ พอเรียนอินเตอร์เนี่ย การแจ้งอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ เขาแจ้งทางอีเมลแจ้ง คือเขาก็มีอะไรที่มันถึงอ่ะ มันถึงได้เหมือนกันไง
ครับ
มันไม่ต้องมายืนหน้าเสาธงไง
ครับ
เออ แต่ของเราก็คือสวดมนต์ อ่า สวด อ่า สวดมนต์ ฟังอาจารย์ด้วย เคารพธงชาติ
ครับ
เออ
ซึ่งเวลาตรงนั้นเนี่ยสามารถเอามาเรียนรู้เรื่องการเงินการลงทุน
ใช่
เรียกว่าเช็คมองว่าปลูกฝัง
มันประมาณชั่วโมงนึงได้นะ
ครับปลูกปลูกฝังมากกว่าครับ
<chuckles>
เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใช้น้อยกว่าที่หาได้
ใช่
เก็บออมแล้วก็อะไรที่มันเกินจริง
ใช่
อย่างช่วงนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ ที่มีมิจฉาชีพเนี่ย อย่าอย่าอย่าไป
ใช่
สนใจอย่าไปยุ่งนะครับ
คือ คือเราใช้ ใช้เวลาศูนย์ไปเนี่ยวันละหนึ่งชั่วโมงเลยนะ เด็กไทยเนี่ย
ครับ
สำหรับ สำหรับหน้าเสาธงเนี่ย แล้วเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะคะ ถ้าเราก็จะเปลี่ยนการใช้เวลาให้มันมีประโยชน์มากขึ้นนะคะจาก
ครับ
จากการ เอ่อ ที่เราต้องไปนั่งฟังอะไรหน้าเสาธงเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นวิชาอันนี้ก็ดีนะน้องเช็คใช่ไหม
ครับ
โอ้ ถ้าวันละหนึ่งชั่วโมงนะ เราเรียนกันปีละสองร้อยวันนี่ แล้วเรียนตั้งแต่เด็กไปเลยนะ เราจะเก่งขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องวิชาการเงินการลงทุนที่สำคัญ แต่จริงๆแล้วในโลกของการลงทุนยังมีวิชาอื่นๆที่โรงเรียนไม่สอนอีกเยอะเลยนะ เอ่อ ยกตัวอย่าง อย่างทุกวันนี้เราพูดถึง เอ่อ robotic เอ ไอ การ coding ChatGPT คืออะไรที่เป็นศัพท์รุ่นใหม่ที่เราใช้กันอยู่ในโลกธุรกิจในโลกการลงทุนเนี่ย เด็กที่อยู่ในโลกของโรงเรียนนี่ไม่รู้เรื่องเลยน้องเช็ค
ครับ
มันไม่ มันไม่เชื่อมกันเลยอ่ะ
ครับ
เออ เราก็ยังเรียนเหมือนเดิมอะค่ะ เรียนวิชาประวัติศาสตร์ สังคม ภาษาไทย โห ท่องแบบเหนื่อยมากเลยนะ เวลาท่องเนี่ย เพราะว่าเวลาลูกเรียนเนี่ย เราต้องท่องตามด้วย แล้วเชื่อไหม
ครับ
มันไม่เคยเข้าหัวเลยอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ แล้วอย่างเอา อย่าง อย่าง อย่างวิชาภาษาไทยเนี่ย อ่า อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ไม่รู้เด็กฝรั่งเรียนไหม
ก็ตอนมี มีเรียนครับตอนวิชาภาษาไทยก็มีมีบ้างครับ
<laughs> มีเรียนภาษามีบ้างเออ แต่มันยากนะ เพราะมันเป็นการจำ
ครับ
แล้วมัน แล้วข้อสอบเนี่ย เอ่อ ข้อสอบช้อยมันเนี่ย ก ข ค ง เนี่ย คือหลอกล่อจนเราทำไม่ จนเราทำผิดอ่ะ
อืม ครับ
<laughs> เพราะว่าก็คือคำไหนเป็นอักษรกลาง คำไหนเป็นอักษรสูง คำไหนเป็นอักษรต่ำ บาลี คำบาลี คำสันสกฤต คำราชาศัพท์ คือสิ่งที่เราเรียนพวกนี้มันไม่ได้เอามาใช้ คือเอามาใช้น้อยมาก แต่สิ่งที่จำเป็นที่เป็นทักษะสำคัญกับไม่ได้เรียนนะคะ อันนี้คือเนื่องจากว่าของลูกพี่ลีทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในวัยเรียน แล้วเราเห็นระบบการศึกษาตั้งแต่ยุคเรา Gen X นะ จนลูกเราเนี่ย Gen อะไรเนี่ย เขาเรียกว่า Gen อะไรไม่รู้อะ
Gen Z ครับ
Gen Z
น่าจะเป็น เป็น Baby Boomer ถ้า ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น Baby Boomer แล้วก็เอ็กซ์
เอ อ Gen
วาย ซี
X Y Z
ครับ
เออ นั่นแหละ ลูกพี่อะ ลูกพี่เรียนคือ Gen Z แล้วทีนี้เวลาพ่อแม่ยุคใหม่เนี่ย เขาจะต้องเรียนไปกับลูกนะ ตั้งแต่ลูกเกิดเลย เพราะว่าคือยุคใหม่จะไม่เหมือน ไม่เหมือนยุค Gen X ยุค Gen X เนี่ย เวลา เวลาการเลี้ยงลูกของคน Gen ของคน Gen Baby Boomer นะ เขาเลี้ยงลูกคือเขาไม่ดูแลนะ เขาปล่อยให้โตเอง
อืม ครับ
ค่ะ ปล่อยให้โตเอง เขาว่าปล่อยให้โตเองก็คืออยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเพื่อน อยู่กับสิ่งแวดล้อม พ่อแม่ก็คือมีหน้าที่ทำมาหากิน ลูกก็ต้องเติบโตใน ใน สิ่งที่ลูกอยากจะไปได้เลย ไม่ได้มานั่งฟะ ไม่ได้มานั่งจี้นะ ทำการบ้านแล้วยัง ได้เกรดเท่าไหร่ วันนี้สอบอะไร อะไรเงี้ย คือ คือไม่มีเลยนะ แล้วไม่เคยถามด้วยว่าได้เกรดเท่าไหร่นะน้องเช็ค
<chuckles> ครับ
ไม่เคยเป็นของน้องเช็คจะเป็นอีกยุคนึงแล้วที่พ่อแม่เริ่มมาจี้แล้วใช่ไหม
ครับมีครับ
จี้ป่ะ
มี <chuckles>
เออ คือแต่ถ้า ถ้ายุค ถ้ารุ่น ถ้ารุ่น Gen X มีลูก Gen Z เนี่ย Gen X เนี่ยก็จะแบบเอาประสบการณ์ที่ตัวเองไม่ได้รับการดูแลเนี่ย เอามาใช้กับลูก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นลูก ลูก เอ่อ ขนาดเล็กๆขนาดนี้เนี่ย ก็จะถูกฝึกถูกสอนในสิ่งที่ตัวเองขาด
ครับ แต่ว่าเห็นเด็กสมัยนี้ที่โตมาก็โตมาพร้อมกับ iPad เลยนะครับ ก็โตมาพร้อมมากับข้อมูลต่างๆที่อยู่ในเต็มอินเทอร์เน็ตเลยครับ
อันนั้นอันนั้นอีกยุคนึงเลย ใช่มันอุ๊ยอันนั้นอันนั้นจะต่างกับลูกพี่ลีนะ เพราะว่าเป็นอีกเจนหนึ่งแล้วนะ
ครับ
เออ แต่ถ้ายุค ยุคนั้นเนี่ย iPad iPhone ยังไม่มี เด็กที่อายุประมาณสิบกว่าเนี่ย ตอนที่เขาเด็กเนี่ย เขายังมีความเป็นเด็กอยู่ แต่ถ้ายุคหลังจากเด็กนั้นอีกเนี่ย ที่ประมาณสามขวบ ห้าขวบ สิบขวบตอนเนี้ย เป็นอีกเจนหนึ่งแล้ว ซึ่ง ซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงอีกนะ ทีนี้เรากลับมายุค ยุคที่ Gen X เลี้ยงลูก Gen Z ก่อนนะ เพราะว่าเด็ก Gen Z นี่เพิ่งเริ่มโตแล้วไง เป็นรุ่นหลังน้องเช็คอะ
ครับ
สักประมาณ ห้า ปี สิบ ปีพวกเนี้ย เด็ก เด็กพวกเนี้ยยังอยู่ใน ยังอยู่ในโลกเก่าได้อยู่นะ เพราะว่า iPad iPhone มันยังไม่มาช่วงแรกๆอะช่วง
ครับ
ช่วง สิบ ปีแรกของเขาอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะถูกฝึกในเรื่องของดนตรีภาษากิจกรรมนอกหลักสูตร เพราะว่าต้องพัฒนาสมองซีกซ้ายซีกขวา
ครับ
คือตามความฝันของพ่อแม่ เด็กพวกนี้จะ จะเป็น เอ่อ เด็กที่เอาไว้รับใช้ความฝันของพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่พวกนี้จะถูกทิ้งมาก่อนไง
อืม
แล้วเราก็เอามา
ครับ
เอามาแก้ไขที่รุ่นลูกก็คือทุ่ม ทุ่ม ทุ่มทุกอย่าง เอ่อ
ครับ
อันนี้ อันนี้มันก็คือเป็น เป็นแต่ละยุคแต่ละสมัย แต่ แต่การเรียนในโรงเรียนนี้มันไม่เปลี่ยนเลยนะน้องเช็ค
อืม ครับ
คือสิ่งที่เปลี่ยนคือพ่อแม่เนี่ยอยากจะพัฒนาลูกให้มากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบ้านว่าเขาจะสอนอะไร เอามาเติมเต็มเป็นกิจกรรมให้ลูก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดนตรีกีฬาศิลปะ
อืม
ภาษาเลข
ครับ ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คือกิจกรรมหน้าเสาธงใช่ไหมครับที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ค่ะ <laughs> หน้าเสาธงก็ยังเหมือนเดิมตั้งแต่รุ่นโอ้โห
ครับ
รุ่นคิดดูนี่ แล้วสมัยก่อนนี่หน้าเสาธงนี่ห้ามกระดุกกระดิกเลยนะ จะหนักกว่ารุ่นนี้นะ
<chuckles> ครับ
เพราะว่ารุ่น รุ่น รุ่นสมัย Gen X เนี่ย เอ่อ เขาจะมาเวลาเรายืนอยู่ที่หน้าเสาธงเนี่ย อาจารย์ฝ่ายปกครองเนี่ย เขาจะยืนอยู่ที่ตึกอะ แล้วเขามองมาเขาเห็นเลยนะว่าเรากระดุกกระดิกอะ น้องเช็ค
ครับ
เราต้องยืนตัวตรงเลยนะ
ครับ ก็เลยจะมา
<laughs> คืออันนั้น
ครับ คุยกันวันนี้ว่าควรที่จะเปลี่ยนเป็นวิชาการเงินการลงทุนไหม
เปลี่ยนไหมใช่ไหม
พี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
ลองคอมเมนต์มาได้เพราะเรามีประสบการณ์ร่วมกัน
ครับ
ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แบบยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น <laughs> แล้วแล้วมันสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราเจอในยุคนี้คือเรามีมิจฉาชีพเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ เอ่อ คนไทยถูกหลอกง่าย อันนั้นเพราะว่าเรา เราไม่ได้ถูกสอนในเรื่องของ มันมีหลาย ๆ เรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ในนั้นนะ เพราะว่าเวลา เวลาลูกพี่ลีไปเรียน เอ่อ อินเตอร์เนี่ย จาก จากโรงเรียนไทยไปอินเตอร์เนี่ย โรงเรียนไทยเนี่ยจะเน้นท่องจำนะน้องเช็ค โหเอะอะจำจำจำทุกอย่าง คือมีวิชาที่ถ้าคนฉลาดเท่านั้นน่ะที่ที่เรียนแล้วไม่ต้องจำก็คือพวกฟิสิกส์เคมีชีวะ เลขที่เหลือโอ้โหจำจำแบบน่ากลัวมาก สมมติว่าหนังสืออ่านนอกเวลาเนี่ยที่บอกว่าจำน่ากลัวก็คือ เอ่อเป็นเรื่องเอ่อคุณตาคุณยายอย่างเงี้ย ถามว่าคุณคุณตาเนี่ยเอ่อคุณยายเนี่ยทำขนมกี่อย่าง อันไหนที่คุณยายไม่ได้ทำคือแบบคือยากคือยาก
<chuckles> ครับ
<laughs> คือยากแบบไม่ได้
แชร์จากประสบการณ์จริง <chuckles>
ใช่ใช่คืออ่านแล้วท้อเลยคือเห็นคำถามแล้วท้อเลยค่ะ
ครับ ครับ
นึกออกไหมมันช่วยอะไรไหมถ้าคำถามแบบเนี้ย ถามว่าคุณยายใส่เสื้อสีอะไรไปเจอคุณตาอะไรอย่างเงี้ย คือมันประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
คือมันมันไม่ได้สร้างสรรค์ คือฝรั่งเขาเรียกว่า critical thinking แต่พอเราเอาลูกไปเรียนอินเตอร์เนี่ย เขาจะไม่ได้สอนท่องจำแม้แต่วิชาภาษาไทยเนี่ย วิชาเด็กอินเตอร์ก็เรียนภาษาไทยน้องเชคก็น่าจะเรียนเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ไม่ได้เรียนอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำเอ่อไม่ได้เรียนคำราชาศัพท์ที่เน้นท่องเหมือนเรานะ แต่ที่เขาเรียนก็คือเขาให้เด็ก เอ่อ ฝึกในเรื่องของการวิจารณ์ การคิด แล้วก็เอาไป present หน้าห้อง อันนี้คือ
ครับ
คือเรียนเนื้อหาเดียวกัน แต่แต่วิธีการสอนต่างกัน
อืม ครับ
ค่ะ
มาปลูกฝังเรื่องการออมดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเริ่ม
ค่ะ
ยิ่ง ยิ่งเริ่มเร็วอะครับ ไม่ต้องมีความรู้มาก ลงทุนอิงดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เราก็ได้ประมาณ แปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ใช
แล้วเราก็ไปโฟกัสเรื่องของการสร้างรายได้
่
แต่ถ้าเรามีความรู้ขึ้นมาหน่อย เราอาจจะทำได้สัก สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ก็ทำให้มันดีขึ้น
ครับ
ก็ ก็แทนที่จะมาเริ่มตอนอายุ สามสิบสี่สิบ แล้วมาอ่านเองศึกษาเอง แล้วตอนที่เรามาเริ่มตอนอายุมากเนี่ย มันก็จะ บางทีมันก็ยากเหมือนกันนะ
ครับ
คือการที่มาเริ่มตอนอายุเยอะเนี่ย มันมีความกลัวมีความอะไรแล้ว แต่ถ้าเริ่มตอนเด็กเนี่ย มันสามารถที่จะ เอ่อ มีความกล้า มีเวลา มีระยะเวลา มีอะไรมาเป็นส่วนประกอบให้การลงทุนของเราเนี่ย มันไปได้ไกลไง แต่บางคนมาเริ่ม
ครับ
สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยก็ประสบการณ์ด้วยทำให้ไม่อยาก ไม่อยากจะเสี่ยง ความรู้ด้วยไม่มีก็ไม่อยากจะเสี่ยง คือมันมีข้อจำกัดอะไรพวกนี้มา มาเป็นสิ่งที่กั้น
อ๋อ ครับ แล้วมี มีลูกค้าเช็คคนหนึ่งครับอยากจะแชร์ คือทำงานอยู่ที่ธนาคารนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ออมมาตลอดครับจนเกษียณ แล้วก็มีเงินเก็บหลายล้านเลยครับ แต่ว่านำมาปรึกษาบอกว่าแบบไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเลย ก็เลยมองว่าการออมนี่สำคัญ
สำคัญมากสำคัญมาก
สำคัญมากครับ
ถ้าเราบางคนไปจนถึงวันเกษียณแล้วเรายังไม่ได้เริ่มศึกษาเลยเนี่ย
ครับ
เอ่อ มันก็จะอาจจะช้า แต่ก็ยังดีนะน้องเช็คก็คือมีเงินแล้วไง
ครับ ครับ
คือบางคนนี่มาถึงจนเกษียณ
คือออมแบบไม่มีความรู้ <chuckles> ครับ
ไม่มี <laughs> ใช่ บางคนนี่คือหนึ่งไม่ได้ออม สองไม่มีความรู้
ครับ โอ้โฮ แย่เลยครับ
แล้วพอตอนเกษียณนี่ไม่มีเงินด้วย มันก็เลย เอ่อ ยิ่งหนักไปใหญ่ งั้นตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเรื่อง เรื่องการออมการลงทุนเนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ แล้วก็เดี๋ยววกกลับไปเรื่องหัวข้อเราเมื่อกี้เรื่องวิชาลูกเสือ
ครับ
วิ- เรื่องวิชาลูกเสือกับเนตรนารีที่เวลาเขาไปสำรวจ เขาไม่ได้สำรวจคนที่เรียนจบแล้วอย่างเรานะ เขาไปสำรวจเด็กเลยนะ ที่ผลที่ออกมาเนี่ย คือเด็กเขาบอกว่าให้ยกเลิกวิชาลูกเสือกับเนตรนารี จริงๆแล้วอาจจะมีถ้าไปสำรวจเด็กโตอีกนิดนึง หรือว่าประชากรของการสำรวจกว้างขึ้นอีกเนี่ย เด็กอาจจะพูดว่ายกเลิกวิชารอดอด้วยนะคะ น้องเช็ค อันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นี่ประสบการณ์ตรงเลยนะเนี่ย
ครับ
วิชาลูกเสือเนตรนารีเนี่ย มันเป็นวิชาที่เขาเอาไป เอาไปเรียนตอนสมัยก่อนที่เราต้องเข้าป่าไง มันวิชาจะเป็นการวิชาเอาตัวรอดอะไรต่างๆ
อืม ครับ
ซึ่งสมัยนี้เราอยู่ในป่าคอนกรีต แล้วเราต้องต่อสู้กับความจน <laughs> เราไม่ได้ต่อสู้กับสิงสาราสัตว์แล้วนะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราต่อสู้นี่คือต่อสู้กับการมีชีวิตอยู่ในสังคมเมือง เพราะฉะนั้นวิชาอะไรที่มันโห pain point มันเยอะนะ
ครับ
ชุดลูกเสือนี่แบบมันออกแบบมาร้อยปีหรือเปล่าไม่รู้น้องเช็ค มันติดยากมาก <laughs> แล้วมันหายากมันอุปกรณ์มันเยอะมากเลยนะ
ครับ <chuckles>
แล้วเวลาอุปกรณ์หายไปอันนึงเนี่ย เวลา เวลาครูเขาตรวจ เขาจะตรวจทีละอย่างน้อง เขาจะมาดูน้องเช็คเลยนะ อ่า หมวก หมวกเธอมีไหม
ครับ
อ่า เอ่อ ตรงคอมีไหม มีปลอกไหม อ่า ป้าย ป้าย ป้ายครบไหม คือป้ายนี่เยอะมากนะคะ แม่ต้องเก็บ ต้องเย็บป้ายให้เรื่อยๆเลย แล้วก็อาชื่อ มีเข็มขัด คือ คือแล้วเด็กเขาก็ เด็กเขาก็จะรู้สึกว่า suffer เลย เพราะว่าวันไหนถ้าอุปกรณ์เขาไม่ครบอ่ะ
อืม
เพราะว่าครูจะตรวจและลงโทษ
ครับ
อันนี้มันคือเป็นการสอนที่มันหมด หมดยุคหมดสมัยแล้วอะ
ใช่ครับ
สำหรับ สำหรับ เอ่อ การที่เรามาจี้มาอะไรกับเด็กในเรื่องพวกเนี้ย
ครับ บางวันลืมชุดพละนี่ตึตกใจเครียดเลยครับ <chuckles>
เด็กเด็กจะไม่ลงค่ะเด็กจะไม่ลงรถเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมัน คือมันไม่ใช่เรื่องแค่ว่าควรจะมีหรือไม่จะมี มันคือสิ่ง สิ่งที่เราสอนเด็กด้วยไง แล้วมันปลูกฝังในเรื่องของตรรกะความคิดเขาด้วยนะ ใช่ไหม
ครับ
อันเนี้ยบางทีการที่ การที่เราต้องการ เอ่อ ให้เด็กพัฒนาขึ้นมาเนี่ย วิธีการสอนของผู้ใหญ่หรือว่าหลักสูตรของผู้ใหญ่เนี่ย จะต้องเป็นอะไรให้เด็กได้ใช้ความคิดเป็นของตัวเอง แล้วกล้าที่จะคิดเนาะ แต่ถ้าเรายังมาจี้มาใช้เรื่องตั้งแต่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆพวกนี้แล้วบทแล้วลงโทษอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันไม่โอเคเลยสำหรับ
ครับ
สำหรับการเรียนเหล่านี้ แล้วก็ มันก็ตลกอีกอันหนึ่งก็คือวิชาลูกเสือมันเกี่ยวกับเข้าป่าใช่ไหมน้องเช็ค
ครับ
เอ่อ โจทย์เขาก็คือให้ไปหา ให้ไปหารอยเท้าสัตว์ มาสามชนิด มันยากนะ
ครับ
แล้วพอเด็กมาสั่งนี่คือพ่อแม่เครียดเลย เราอยู่ในเมืองเราจะหาสัตว์อะไรอ่ะ เออ เสร็จแล้วก็เลยมัน
ครับ
มันต้องส่งมันพรุ่งนี้แล้วไง
ครับ
เออ
ครับก็
พอมันจะต้องส่งพรุ่งนี้แล้วคืนนี้มันก็เป็นโจทย์ของพ่อแม่แล้วอะ มันไม่ใช่โจทย์เด็กอะ ก็ต้องเดินออกไปแล้วแบบ มีแมวอะ มีแมวจรจัดอยู่อะ ก็ไปสแตมป์เท้าแมว
ครับ
<laughs> แล้วก็มีหมา แล้วสแตมป์เท้าหมา
ครับ
คือมันอันตรายนะ
ครับ
อยู่ให้ อยู่ๆให้เราไป ไปเอารอยเท้าหมารอยเท้าแมวเพื่อเป็นหลักฐานไปส่งครูอะ เนี่ยวิชาลูกเสือคืออย่างเงี้ย
อืม ครับ ซึ่งตอนนี้เช็คเห็นด้วยกับทางพี่ลีเลยนะครับ
แล้ว
ที่บอกว่าเราอยู่ในป่าคอนกรีตครับ แล้วเราต้องต่อสู้กับชีวิตจริง
ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะปีนี้นะครับ มีความไม่แน่นอนสูงมาก เพราะว่ามีการเลือกตั้งกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศเลยครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการพลังงานสะอาดแล้วก็ geopolitics อีก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฮามาส หรือว่าอิสราเอล รัสเซีย ยูเครน ที่ยังไม่จบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาโอกาส
ใช่
การลงทุนกันนะครับ
วันนี้เราหอมปากหอมคอเรื่องวิชาลูกเสือเนตรนารีนะน้องเช็ค
ครับ
แล้วก็หน้าเสาธงนะ อันนี้คือ ถ้าจะให้พูดเยอะกว่านี้นี่พูดได้เป็นชั่วโมงนะ เพราะว่าเจอประสบการณ์จริงเยอะมาก
<chuckles> ครับ
แต่ก็สรุปว่า วิชาเหล่านี้เนี่ยในความเห็นของการที่เราเป็นผู้ปกครองเนี่ย เห็นด้วยอย่างมากเลยนะคะ ที่เราจะต้องเปลี่ยนหลักสูตร คงไม่ใช่แค่หน้าเสาธง ลูกเสือเนตรนารีนะน้องเช็ค มันมีอะไรอีกมากมายในหลักสูตรการสอนของประเทศไทยที่เราจะต้องมีความยืดหยุ่นพอที่จะพัฒนาศักยภาพเด็กให้มีคุณภาพได้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็การคิดในเรื่องที่ฝรั่งเขาบอกว่า critical thinking นี่สำคัญมาก เพราะว่า เอ่อ เราระบบการเรียนการสอนของเราเนี่ย เอ่อ มันเน้น เน้นการสั่ง เน้นการจำนะคะ ซึ่งกรอบความคิดแบบนี้มันทำให้ เอ่อ คนเนี่ยไม่รู้จักที่จะตั้งคำถาม แล้วก็ไม่รู้จักที่จะคิดอะไรได้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งของสังคมไทยที่ที่เราเป็นปัญหามาช้านานนะคะ แล้วก็หลักสูตรอะไรต่างๆที่เป็นหลักสูตรที่เด็กควรจะเรียนรู้นะคะ ควรจะต้องมีการปรับอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่ใช่ว่าเอ่อเด็กเรียน สิบ ปีที่แล้ว สามสิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ ปีที่แล้ว ก็ยังมาอยู่ในจุดเดิมที่ยังเรียนอยู่ทั้งๆที่ตอนนี้พัฒนาการของโลกนี่มันไปไกลมากแล้วไปได้เร็วมากนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นสังคมไทยจะต้องตามให้ทันนะคะ ไม่ใช่ไปเรียนรู้จากข้างนอกนะคะ ระบบการเรียนในในโรงเรียนที่เด็กต้องใช้เวลามากเลยนะคะ สำหรับเด็กทุกๆคนเนี่ยเขาควรจะมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งที่ข้างนอก มีการเติบโตในเรื่องของเหล่านั้นไปด้วยนะคะ ไม่ใช่เขาจะต้องมานั่งเจียดเวลาเรียนรู้ด้วยตัวเองในขณะที่โลกของการเรียนในโรงเรียนกลายเป็นอีกโลกหนึ่งที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ เราก็ไม่อยากให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมไทย แล้วทุกวันนี้เราก็ถูกมิจฉาชีพหลอกกันเป็นหลายหมื่นล้านเลยนะคะ เพราะว่าเราขาดความรู้แล้วก็กลไกในการดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เราอาจจะอยู่เป็นสังคมที่เชื่อคนง่ายนะคะ แล้วก็ไม่รู้จักการตั้งคำถามนะคะ มันก็เลยทำให้เราถูกหลอกง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแค่จุดเล็กๆ เรื่องหนึ่งที่เป็นอีกหลายๆปัญหาที่
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ